สวัสดีครับ พวกเรา P23 นะครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเที่ยวที่บางลาภูเก็ตของเรานะครับ
การท่องเที่ยวของเรานะคะก็มีซอยบางลาค่ะ เกี่ยวกับสถานบันเทิงในยามค่ำคืน มีแสงสีสีเสียง การเที่ยว การปาร์ตี้ที่สนุกสนานค่ะ
ครับ แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณฮาร์ท
ที่สำคัญนะคะ ซอยบางลาของเรานะคะ ยังติดกับทะเลอีกด้วย ชายหาดสวยๆ แล้วก็น้ำทะเลใสๆ แน่นอนว่าถ้าใครได้มาเที่ยวนะคะ ป่าตองเนี่ยจะพบกับทั้งความสนุกสนาน นันทนาการต่างๆ มากมายทีเดียวเลยค่ะ
เบอร์อะไรนะครับ
P23 ค่ะ อย่าลืมเชียร์พวกเราด้วยนะคะ
โอเคครับ
Illusion ค่ะ
ฝากด้วยนะครับ P23 บ๊ายบาย